เมื่อสุดยอดนักมายากลดันหลุดไปอยู่ต่างโลก สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Oz the Great and Powerful ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าช่วงแรกของหนังเรื่องนี้จะมีภาพเป็นสีขาวดำ แต่หลังจากที่ดูไปสักพัก หนังก็จะกลับมามีสีเอง และถ้าใครพร้อมกันแล้ว ก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของออสหรือชายหนุ่มนักมายากลแห่งคณะละครสัตว์ เขานั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในด้านการเล่นกลมาก ผู้ชมส่วนใหญ่ที่ได้ชมโชว์ของออสต่างก็คิดว่าเขาสามารถใช้เวทมนต์ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่ออสได้แสดงโชว์ของเขาจบ จู่ๆก็ได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งมาขอร้องให้เขาช่วยเสกให้เธอกลับมาเดินได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าออสไม่สามารถทำได้ ผู้ชมคนอื่นและพยายามขอร้องให้เขาช่วยเด็กหญิงคนนั้น เขาเลยอ้างกับทุกคนไปว่า ผมเนี่ยสามารถทำได้นะ แต่ตอนนี้ฤกษ์ยามมันยังไม่ดีสักเท่าไหร่ มันเลยทำให้เขาถูกคนดูตะโกนด่า และหาว่าเป็นพวกหลอกลวง จากนั้นในเวลาต่อมาแอนนี่หรือแฟนสาวของออสเนี่ยก็ได้แวะมาหา โดยเธอได้ถามกับออสว่าทำไมเขาถึงไม่บอกความจริงกับคนดูไป ว่าเขาไม่ได้มีเวทมนต์ ออสเลยบอกไปว่า ถ้าเขาบอกไปแบบนั้น คนดูคงแห่มาขอคืนเงินเขาแน่ ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ และเหตุผลที่แอนนี่ต้องมาหาเขาในวันนี้ ก็เพราะว่าเธอเนี่ยต้องการจะมาบอกออสว่าเธอเพิ่งถูกจอนหรือชายหนุ่มอีกคนขอแต่งงานมา ซึ่งใจจริงแล้วแอนนี่เนี่ยก็ยังรักออสอยู่ ออสเลยบอกไปว่า ชายคนที่มาขอแอนนี่แต่งงานเขาเป็นคนดีมาก ต่างจากตัวเขาเองที่ไม่ใช่คนดีอะไรนัก ผมไม่ได้อยากเป็นคนดีเหมือนคนพวกนั้น แต่ผมแค่อยากเป็นคนสำคัญและมีชื่อเสียง ออสกล่าว ซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งโผล่มาตามล่าตัวออสครับ เพราะเดิมทีแล้วเขาเนี่ยมักจะชอบไปหว่านเสน่ห์ใส่สาวๆ และชักชวนให้พวกเธอมาเป็นหน้าม้าในการแสดงของเขาอยู่เสมอ ซึ่งหญิงสาวคนล่าสุดที่เขาได้ชักชวนมาเนี่ยก็ดันมีแฟนเป็นอันธพาลครับ เขาเลยถูกตามมาเอาเรื่อง ออสจึงรีบใส่เกียร์หมาและหนีชายคนนั้นไปขึ้นบอลลูนทันที แต่ทว่าหลังจากที่บอลลูนของออสได้ลอยออกไป ไม่นานเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ดันเกิดขึ้นเพราะจู่ๆก็ได้มีพายุลูกใหญ่โผล่มา จากนั้นบอลลูนของออสก็ถูกพายุลูกนั้นดูดเข้าไป โดยในระหว่างนั้นออสจึงพยายามอธิษฐานต่อพระเจ้า ให้เขาสามารถรอดพ้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปได้ ผมยังไม่อยากตายตอนนี้ ถ้ารอดไปได้ผมสาบานว่าผมจะเปลี่ยนตัวเอง ได้โปรดให้โอกาสผมอีกสักครั้ง ออสกล่าว และแล้วก็เหมือนกับฟ้าเป็นใจ ราวกับว่าพระเจ้ากำลังฟังคำขอของเขาอยู่ บอลลูนของออสสามารถบินออกมาจากพายุลูกนั้นได้อย่างฉิวเฉียด และเมื่อเขารู้สึกตัวขึ้นมาอีกที พายุขนาดใหญ่นั่นก็ได้หายไปแล้ว กระแสลมได้พัดพาให้บอลลูนของออสลอยมายังสถานที่แห่งหนึ่ง มันเป็นสถานที่ที่เขาไม่เคยพบเจอมาก่อน ซึ่งหลังจากที่บอลลูนของเขาบินตกลงมาที่แม่น้ำ ไม่นานก็ได้มีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งโผล่มา โดยเธอได้บอกให้เขารีบขึ้นมาจากน้ำซะ ไม่งั้นเขาอาจถูกพวกนางฟ้าน้ำกัดได้ ซึ่งออสเนี่ยก็ไม่เข้าใจครับว่าหญิงสาวคนนั้นกำลังพูดถึงเรื่องอะไร และไม่นานนางฟ้าน้ำที่เธอพูดถึงก็ได้พุ่งมากัดขาของออส เขาจึงรีบขึ้นมาจากน้ำทันที จากนั้นออสก็ได้ถามกับหญิงสาวคนนั้นไปว่าที่นี่ที่ไหนงั้นเหรอ หญิงสาวจึงตอบกลับไปว่าคุณอยู่ที่ออส ซึ่งออสเนี่ยก็คือชื่อดินแดนแห่งนี้นะครับ นั่นคือชื่อของผมออสการ์โซลอสเตอร์ฟาดิกไอแซคนอร์แมนเฮนเคิลมานูเอลแอมบัวดิก หรือเรียกสั้นๆว่าออส จากนั้นเขาก็ได้โชว์มายากลเสกดอกไม้ออกมาให้หญิงสาวคนนั้น หญิงสาวที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ดีใจมากเลยครับ เธอพูดขึ้นว่าคำทำนายของพระราชาเป็นจริง พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่จะมีชื่อเหมือนดินแดนแห่งนี้ เขาจะลงมาจากสวรรค์เพื่อช่วยพวกเราทุกคน และตอนนี้ท่านก็ได้มาแล้ว ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะคิดว่าออสคือพ่อมดในคำทำนายนะครับ ท่านจะมาทวงบัลลังก์และกลายเป็นราชาของพวกเราทุกคน หญิงสาวคนนั้นกล่าว ออสพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็หูผึ่งเลยครับ เพราะราชาที่เธอพูดถึงคือพระราชาที่มีสมบัติมากมาย และมีพระราชวังที่ใหญ่โต ออสเลยบอกว่าเขานี่แหละคือพ่อมดที่เธอกำลังตามหา และทันใดนั้นก็ได้มีเสียงบางอย่างดังขึ้น หญิงสาวเลยบอกว่าเสียงนั่นคือเสียงลูกสมุนของแม่มดที่ถูกส่งมาฆ่าออส ทั้งสองจึงรีบวิ่งหนีอสูรกายตัวนั้นทันที โดยทั้งคู่ได้วิ่งเข้าไปหลบที่โขดหินแห่งหนึ่ง ซึ่งในระหว่างนั้น หญิงสาวจึงเล่าว่าเธอเนี่ยก็เป็นแม่มดเหมือนกัน แต่เป็นแม่มดฝ่ายดี ซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อว่าทีโอโดล่า จากนั้นออสก็ได้ใช้นกของเขาล่ออสูรกายตัวนั้นไป ในเวลาต่อมา หลังจากที่ทั้งสองหนีจากอสูรกายตัวนั้นมาได้ ทั้งคู่ก็ได้มาก่อกองไฟที่ใจกลางป่า จากนั้นออสก็ได้ถามถึงความร้ายกาจของแม่มดชั่วที่เธอพูดถึง ทีโอโดล่าจึงเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแม่มดที่ชั่วร้ายมาก นางได้วางยาสังหารพ่อของตัวเองที่เป็นราชาเพื่อหวังบัลลังก์ พี่สาวของทีโอโดล่าเลยได้ขับไล่แม่มดตนนั้นให้ไปจากเมืองมรกต และเมื่อเล่าจบ ออสก็ได้ทำการเสกกล่องเพลงออกมา และบอกว่ามันคือมรดกจากย่า และเขาก็อยากจะให้เธอเก็บมันเอาไว้ ซึ่งมันเป็นมุกจีบสาวที่เขาชอบใช้ครับ จากนั้นทั้งสองก็เริ่มเต้นรำกัน และสุดท้ายพวกเขาทั้งคู่ก็ได้จูบกัน กลับไปที่วันรุ่งขึ้น ตอนนี้ดูเหมือนว่าทีโอดอร่าเนี่ยจะได้ตกหลุมรักออสไปแล้วนะครับ ทั้งสองได้เริ่มออกเดินทางกันต่อเพื่อไปยังเมืองมรกต โดยในระหว่างทางพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้บังเอิญไปเจอกับฟิลลี่ หรือเจ้าลิงมีปีกตัวหนึ่งที่กำลังติดกับเถาวัลย์อยู่ ออสจึงตัดสินใจเข้าไปช่วยมัน แต่ในตอนนั้นเองก็ได้มีสิงโตตัวหนึ่งโผล่มา เขาเลยรีบใช้ระเบิดมายากลของเขาไล่สิงโตตัวนั้นไปทันที ซึ่งหลังจากที่ออสได้ช่วยชีวิตฟิลลี่ หรือเจ้าลิงมีปีกตัวนั้นเอาไว้ มันเนี่ยก็ได้สาบานว่าจะรับใช้เขาเป็นการตอบแทน มันเลยทำให้ออสได้เพื่อนร่วมทางเพิ่มมาอีกคน และหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาทั้งสามก็ได้เดินทางมาถึงเมืองมรกต โดยทีโอโดล่าก็ได้บอกกับออสว่าตอนนี้ผู้คนในเมืองนับพันกำลังรอชมปาฏิหาริย์จากเขาอยู่ ออสพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ชิบหายแล้วครับ เพราะเขาไม่ได้มีเวทมนต์จริงๆ เขาเลยหันไปบอกความจริงกับฟิลลี่ หรือเจ้าลิงมีปีกว่าแท้จริงแล้วเขานั้นไม่ใช่พ่อมด แล้วตอนนี้ออสเนี่ยก็อยากจะให้ฟิลลี่มาเป็นผู้ช่วยเขาในการตบตาผู้คนในเมือง และหลังจากที่ทั้งสองวางแผนกันเสร็จ ทั้งหมดก็มุ่งหน้าไปที่เมืองมรกตทันที จากนั้นทีโอโดล่าก็ได้พาออสเข้าไปยังปราสาท ซึ่งพอมาถึงทั้งสองก็ได้เจอกับเอวานอล่าหรือพี่สาวของเธอ ซึ่งผมจะขอเรียกเธอว่าเอวาแล้วกันนะครับ เอวาจึงบอกให้คนของเธอพาออสไปเดินชมรอบปราสาท จากนั้นเอวาก็ได้บอกกับทีโอโดล่าไปว่า เธอเนี่ยยังไม่เชื่อใจออส โดยเธอคิดว่าแม่มดอาจจะส่งคนมาหลอกพวกเขา เธอเลยกะว่าจะทดสอบออสครับ ในเวลาต่อมา เอวาจึงพาออสเข้าไปดูห้องสมบัติของราชา มันเป็นห้องขนาดใหญ่ที่มีทองกองอยู่เป็นภูเขา ออสที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ดีใจมากเลยครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้จะกลายเป็นของเขาทั้งหมด เอวาเลยบอกออสไปว่าท่านจะได้กลายเป็นราชาหลังจากที่กำจัดแม่มดนั่นได้ แต่ในเมื่อตอนนี้เขายังทำไม่สำเร็จ ออสจึงยังไม่ได้กลายเป็นพระราชาจริงๆ สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือออสเนี่ยจะต้องเดินทางไปยังป่าอาถรรพ์และทำลายไม้กายสิทธิ์ของแม่มดซะ เพราะหากไม่มีสิ่งนั้นแม่มดก็จะอ่อนแอและไร้พิษสง และในเช้าวันรุ่งขึ้น ออสกับฟิลลี่ได้ตัดสินใจเดินทางออกจากปราสาทเพื่อไปปราบแม่มดตนนั้น โดยในระหว่างทางทั้งคู่เนี่ยก็ได้มองไปเห็นกลุ่มควันสีดำขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ที่นั่นอาจมีคนต้องการให้ช่วย ฟิลลี่กล่าว ทั้งสองจึงตัดสินใจเดินตามกลุ่มควันนั่นไปทันที ซึ่งพอพวกเขาทั้งสองคนมาถึง ทั้งคู่ก็ได้พบหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ถูกพังจนยับเยิน หมู่บ้านที่เงียบสงัดและไร้ซึ่งผู้คน และในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินสำรวจหมู่บ้านแห่งนั้น จู่ๆทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงเด็กสาวที่กำลังร้องไห้อยู่ และเมื่อทั้งสองตามเสียงนั้นไป พวกเขาก็ได้เจอกับตุ๊กตาเด็กสาวตัวหนึ่งที่กำลังซ่อนตัวจากแม่มด ซึ่งเธอเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่ทำจากกระเบื้องครับ และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าขาทั้งสองข้างของเธอนั้นจะหัก ออสจึงใช้กาวที่เขาพกติดตัวมาซ่อมขาให้กับเธอ และถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้มีการฉลองกัน เนื่องจากว่าพวกเขาได้รู้ถึงการมาของออสหรือผู้ที่จะมากอบกู้ดินแดนแห่งนี้ แต่ทว่าจู่ๆแม่มดก็ได้ส่งลูกสมุนของเธอมาทำลายหมู่บ้าน และมันก็ได้สังหารทุกคนไปจนหมด ซึ่งหลังจากที่เขาได้ช่วยซ่อมขาให้ตุ๊กตาตัวนั้นเสร็จ เธอจึงขอร้องให้ออสช่วยพาเธอไปด้วย และด้วยความที่ไม่มีทางเลือก เขาจึงตัดสินใจรับตุ๊กตาตัวนั้นเข้าร่วมการเดินทางด้วยอีกคน จากนั้นทั้งสามก็ได้ออกเดินทางกันต่อ จนกระทั่งมาถึงป่าอาถรรพ์ ทั้งหมดจึงตัดสินใจเข้าไปยังป่าแห่งนั้นทันที ที่นั่นเต็มไปด้วยความมืด และสัตว์แปลกๆมากมาย และหลังจากที่ทั้งสามหนีจากพวกมันมาได้ ไม่นานพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับแม่มดครับ ออสจึงเริ่มวางแผนเพื่อจัดการกับเธอ แต่ทว่าสุดท้ายทั้งหมดเนี่ยก็ดันถูกแม่มดเจอตัวเข้าซะก่อน แม่มดตนนั้นมีใบหน้าที่คล้ายคลึงกับแอนนี่หรือคนรักของออสมาก เธอจึงบอกกับออสว่าเธอคือกลินดาแม่มดดีจากแดนใต้ และเธอเนี่ยก็รอพบออสมานานมากแล้วด้วย ออสพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็งงไปเลยครับเพราะเอวาบอกว่าหญิงสาวคนนี้เป็นแม่มดที่ชั่วร้ายมาก กลินดาเลยบอกความจริงกับทุกคนไป ว่าเอวาเนี่ยคือแม่มดชั่วตัวจริง เธอเป็นคนวางแผนเรื่องทั้งหมด หลอกน้องสาวตัวเอง และสร้างเรื่องว่ากลินดาเป็นคนวางยาสังหารพ่อของตัวเองที่เป็นราชา แต่แท้จริงแล้วคือเอวาต่างหากที่เป็นคนทำ จากนั้นกลินดาก็ได้บอกให้ออสตามเธอมา แต่ไปทางฝั่งของเอวา ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะรู้แล้วครับว่าออสได้ตัดสินใจร่วมมือกับกลินดาแล้ว เธอเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกทีโอดอร่าว่าออสเนี่ยหักหลังพวกเขาแล้วหนีไปพร้อมกับกลินดาแล้ว จากนั้นเอวาก็พยายามปั่นหัวน้องสาวของเธอ ว่าออสจะได้ลงเอยกับกลินดา มันจึงทำให้ทีโอดอร่าที่หลงรักออสอยู่นั้นรู้สึกเจ็บปวดใจเป็นอย่างมาก เอวาจึงเอาแอปเปิลลูกหนึ่งออกมาให้เธอกิน และบอกว่าหากกินมันเข้าไป เธอจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกเลย ซึ่งหลังจากที่ทีโอดอร่ากินมันเข้าไป จู่ๆร่างกายและจิตใจของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป จนกลายเป็นแม่มดชั่วแบบเต็มตัว แต่ไปทางฝั่งของออสและทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนว่าเอวาเนี่ยจะได้ส่งลูกสมุนของเธอมาจัดการกับพวกเขาแล้วนะครับ ทั้งหมดจึงรีบหนีกองทัพอสุรกายของเอวาไปจนถึงสุดขอบหน้าผา จากนั้นกลินดาก็ได้บอกให้ออสตามเธอมา และเมื่อพูดจบ เธอก็ได้โดดลงไปที่หน้าผานั้นทันที และด้วยความที่ไม่มีทางเลือก ออสจึงตัดสินใจโดดลงไปตามเธอ และไม่นานพวกเขาทั้งหมดก็ได้ลอยขึ้นมาพร้อมกับฟองสบู่วิเศษของกลินดา โดยเธอได้ใช้ฟองสบู่วิเศษหนีอสูรกายพวกนั้น และนำพาทุกคนกลับมายังเมืองของเธอ ชาวเมืองทุกคนต่างดีใจที่พ่อมดในคำทำนายได้เดินทางมาถึงเมืองของพวกเขาแล้ว จากนั้นออสจึงตัดสินใจแอบกระซิบกับกลินดาว่า ความจริงแล้วเขาเนี่ยไม่ใช่พ่อมดอย่างที่ทุกคนเข้าใจ ซึ่งเธอเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับ ว่าออสเป็นเพียงแค่คนธรรมดา แต่เธอเนี่ยก็อยากจะให้ชาวเมืองทุกคนเชื่อแบบนั้น เชื่อว่าออสคือพ่อมดที่จะมาทำให้ดินแดนของพวกเขากลับมาสงบสุข เพราะตอนนี้ชาวเมืองทุกคนเนี่ยกำลังสิ้นหวัง และไม่มีที่พึ่งใด ๆ เขาเลยตัดสินใจพูดเพื่อให้กำลังใจชาวเมือง และทำให้ทุกคนกลับมามีหวังอีกครั้ง ในเวลาต่อมากลินดาจึงบอกกับออสว่าเขาเนี่ยจะต้องชนะสงคราม และต้องทวงบัลลังก์คืนจากเอวาให้ได้ ออสจึงถามกลินดาว่าที่เมืองของเธอเนี่ยมีกองทัพที่พอจะต่อกรกับเอวาแล้วใช่ไหม วันต่อมากลินดาเลยพาออสไปดูครับ ซึ่งชาวเมืองของเธอเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ชาวนา นักประดิษฐ์ และช่างตัดเย็บเสื้อผ้า เรียกได้ว่าไม่มีนักรบเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งในวินาทีนั้นเอง จู่ๆทีโอดอร่าก็ได้บุกมาที่เมืองของพวกเขา ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอเนี่ยจะได้กลายร่างเป็นแม่มดชั่วแบบเต็มตัวไปซะแล้ว โดยเธอได้มาเตือนชาวเมืองทุกคน ว่าเธอและพี่สาวจะพากองทัพอสูรกายมาบุกที่เมืองแห่งนี้ และเมื่อถึงเวลานั้นออสหรือพ่อมดจอมปลอมของพวกแกเนี่ยจะได้ตายเป็นคนแรก เมื่อพูดจบทีโอดอร่าก็ได้บินหายไปทันที และในเย็นวันนั้นออสจึงเริ่มถอดใจและพยายามเก็บข้าวของเพื่อหนีออกจากเมือง เพราะเขาคิดว่าคนธรรมดาแบบเขาเนี่ยคงไม่สามารถต่อกรกับกองทัพของแม่มดนั่นได้ แต่กลินดาก็ไม่คิดแบบนั้น เธอเชื่อว่าการที่ออสได้โผล่มาที่ดินแดนแห่งนี้ มันจะต้องมีเหตุผลบางอย่าง ออสจึงบอกกับเธอไป ว่าเขาเป็นเพียงแค่นักมายากลจอมหลอกลวง เขาคงเป็นพ่อมดในแบบที่ทุกคนต้องการไม่ได้หรอก ซึ่งในขณะที่ออสกำลังจะไป ตุ๊กตาเด็กสาวเนี่ยก็ได้โผล่มาขอให้ออสช่วยพาเธอไปเข้านอนซะก่อน โดยก่อนนอนเธอจึงขอให้เขาให้พรกับเธอเพราะพ่อมดคนก่อนสามารถให้พรวิเศษได้ ผู้คนต่างเดินทางไปที่เมืองมรกตเพื่อขอพรวิเศษจากเขาถ้าคนเหล่านั้นเป็นคนดีพ่อมดก็จะให้พรตุ๊กตาเด็กสาวกล่าว ซึ่งเธอเนี่ยก็อยากจะให้ครอบครัวของเธอกลับคืนมาออสเลยบอกว่าเขาไม่สามารถให้เธอได้เพราะเขาไม่ใช่พ่อมดแบบนั้นจากนั้นออสจึงเล่าให้ตุ๊กตาเด็กสาวฟังว่าณดินแดนที่เขาจากมาเนี่ยพวกเราไม่มีพ่อมดจริงๆหรอก จะมีก็แค่บางคนอย่างโทมัสอัลวาเอดิสันพ่อมดแห่งเมโลพาร์คหรือชายผู้ยิ่งใหญ่ เขาไม่สามารถให้พรได้แต่เขามองเห็นอนาคตและทำให้มันเกิดขึ้นจริง เขาได้สร้างหลอดไฟฟ้าและกล้องที่ใช้ถ่ายภาพเคลื่อนไหว ชายคนนั้นสามารถสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้ด้วยเครื่องมือเพียงไม่กี่อย่างและออสเองก็อยากจะเป็นพ่อมดแบบนั้นบ้าง และเมื่อพูดจบจู่ๆออสก็ได้มีไอเดียขึ้นมาโดยเขาได้กลับไปบอกกินดาทันทีว่ามีแผนแล้ว จากนั้นออสก็นำตำรามายากลของเขาออกมาให้เธอดูซึ่งออสเนี่ยจะใช้ทั้งหมดในสมุดเล่มนั้นเป็นแผนการรบ ในเวลาต่อมาออสจึงเริ่มรวบรวมนักประดิษฐ์จากทั่วทั้งเมืองมาสร้างเครื่องฉายภาพขนาดใหญ่และเริ่มวางแผนในการต่อกรกับทีโอดอร่า โดยเขาได้ขอให้ชาวเมืองทุกคนร่วมมือกับแผนการในครั้งนี้ และแล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไป จนทั้งหมดได้เตรียมการจนเสร็จ และเมื่อถึงเวลานั้นออสจึงนำทัพชาวเมืองของเขาไปบุกที่เมืองมรกตทันทีซึ่งก่อนจะไปเขาเนี่ยก็ได้ทำการปลุกใจชาวเมืองทุกคนถึงแม้ว่าโอกาสชนะของเราจะมีไม่มากแต่อาวุธของพวกเราคือความกล้าและความเชื่อมั่นในกันและกันไม่มีสิ่งใดที่เราต้องกลัวตราบใดที่เราเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถเป็นจริงได้ ออสได้ทำการปลุกใจชาวเมืองทุกคนจนทั้งหมดได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันจากนั้นพวกเขาก็เริ่มทำตามแผน โดยกลินดาได้นำทัพชาวเมืองส่วนหนึ่งไปบุกที่ด้านหน้าปราสาท ทางด้านเอวาที่เห็นแบบนั้นจึงสั่งให้เหล่าอสูรกายของเธอบุกโจมตีคนพวกนั้นทันที แต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นเพียงแค่หุ่นไล่กาที่พวกชาวบ้านสร้างขึ้นครับแท้จริงแล้วมันคือแผนของออสที่หวังจะล่อให้พวกลูกน้องของเอวามาติดกับโดยพวกมันได้บินมาที่ทุ่งดอกไม้อาถรรพ์ที่หากใครได้สูดดมมันเข้าไปจะเกิดหมดสติทันที เอวาที่หมดความอดทนจึงตัดสินใจบินไปจับตัวกลินดามา ในขณะเดียวกันออสก็ได้พาชาวเมืองส่วนหนึ่งเข้ามาในเมืองมรกตเพื่อทำตามแผนของเขาต่อ แต่มาทางฝั่งของเอวาเธอได้พาตัวกลินดามาที่ใจกลางเมืองและเริ่มทรมานนางต่อหน้าชาวเมืองทุกคน ซึ่งในขณะที่แม่มดทั้งสองกำลังจะสังหารเธอ จู่ๆออสเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าทุกคน โดยเขาได้ใช้กล้องฉายภาพขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นฉายภาพของตัวเขาเองเพื่อตบตาแม่มดทั้งสอง จากนั้นเขาก็ได้สั่งให้ชาวเมืองเริ่มจุดพลุที่สร้างขึ้นเพื่อแสดงให้พวกแม่มดเห็นว่าเขามีอิทธิฤทธิ์จริงๆซึ่งมันก็ได้ผลครับเอวาที่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยเชื่อครับว่าออสคือพ่อมดตัวจริงเธอจึงรีบหนีไปทันที จากนั้นออสก็เริ่มยิงพลุพวกนั้นใส่ทีโอโดล่าจนสุดท้ายเธอเนี่ยก็ต้องยอมหนีไปจากเมืองมรกต แต่ไปที่ภายในปราสาทในขณะที่เอวากำลังจะหนีกลินดาเนี่ยก็ได้โผล่มาและบอกว่าเธอนั้นจะคืนอิสรภาพให้กับชาวเมืองทุกคน ทั้งสองจึงเริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนกลินดาเนี่ยสามารถทำลายสร้อยคอเวทมนต์ของเอวาได้ ซึ่งหลังจากที่สร้อยคอของเธอถูกทำลายมันจึงเผยให้เห็นร่างกายที่แท้จริงของเธอ และสุดท้ายกลินดาเนี่ยก็สามารถขับไล่เอวาออกจากเมืองมรกตได้ ออสได้นำพาความสงบสุขกลับมาให้ชาวเมืองอีกครั้ง โดยหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างจบลง ออสเนี่ยก็ได้ทำการมอบของขวัญให้กับเพื่อนของเขาทุกคนเพื่อเป็นการตอบแทนที่ทุกคนร่วมต่อสู้ด้วยกันมา โดยเขาได้มอบหมวกของตัวเองให้กับฟิลลี่เพื่อตอบแทนที่เขาไม่เคยทิ้งออสไปไหนและคอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ส่วนตุ๊กตาเด็กสาวถึงแม้ว่าเธอจะได้สูญเสียครอบครัวที่แท้จริงของเธอไปแต่ออสก็ได้ทำการมอบครอบครัวใหม่ให้กับเธอ จากนั้นเขาก็ได้มอบจูบให้กับกินดาเพราะเธอช่วยทำให้เขาตาสว่างและได้รับบทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิต สิ่งที่มีค่ามากกว่าชื่อเสียงและเงินทองซึ่งนั่นก็คือความดี และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนไปทั้งหมด 6.3 คะแนนส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 57% ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Like และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ